อันนี้ย่างไปเขื่อนค่ะ มัน มันเป็นเขื่อนกั้นที่น่ะออกไปอัน เน่ เขื่อนกั้นที่น่ะออกไปอันแอ่งน้ำอันสุดท้ายเด้อจ้ะเด้อ อย่า Regen kom al ฝนตก อืม อันนี้มันเป็นเขื่อนพิเศษเด้อค่ะนี่ ถ้าว่าน้ำแห้งข้างนอกก็อึบอันอัน อันนั้นเนาะค่ะเนาะ Ja? Ik zei, die zijn special. Uh.
Ja, dit is hier er is, er is niemand opgesloten, maar dat maakt niet uit. Dit is een kunstenaar.
Oh,
Dit is gewoon een kunstenaar.
โอเค ฮัลโหล น้ำแห้งอยู่นำอันทางนอกก็บ่ได้เปิดเด้อค่ะ อ่ะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ